แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตประกันรายได้ข้าวปี สาม ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นะคะ งวดที่หนึ่ง นัด ธกส.โอนเงินไม่เกิน เก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ อัปเดตล่าสุดเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่หนึ่ง อธิบดีกรมการค้าภายในแจ้งนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยหลังทวงยิกเมื่อไรจะจ่ายเงินเผยจ่ายแน่สั่งธกส.จ่ายเงินเข้าบัญชีชาวนาไม่เกิน เก้า พฤศจิกายนนี้ พร้อมจะทำหนังสือเวียนส่งให้งวดแรกสำหรับชาวนาที่เก็บเกี่ยวข้าวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ได้แน่นอนนะคะ ประกันรายได้ข้าวนะคะ ประกันรายได้เกษตรกรปี สาม วันนี้ยังมีความคืบหน้าต่อเนื่องท่ามกลางกระแสความไม่พอใจของชาวนา ทั้งที่เผชิญราคาข้าวตกต่ำในรอบ สิบ ปี ยังแบกภาระต้นทุนหนักอึ้งไม่ว่าจะเป็นค่ายาค่าปุ๋ย เหมือนระเบิดเวลาใกล้ปะทุเข้าไปทุกที ล่าสุดนายปราโมทเจริญศิลป์ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเผยกับฐานเศรษฐกิจ ร้อนใจเข้าใจความทุกข์ของชาวนา ก็ไม่รอช้าหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.วันที่ สี่ พฤศจิกายน ประชุมแล้วเสร็จก็รีบโทรหาคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ทันที ถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่หนึ่ง จะสามารถจ่ายได้วันไหน จะได้แจ้งให้ชาวนาทราบ วันนี้ชาวนาทุกข์ร้อนใจโทรหาผมทั้งวันว่าเมื่อไรจะจ่ายโครงการประกันรายได้ข้าวสักที ผมก็ตัดสินใจโทรสายตรงไปที่มือถืออธิบดีทันที ซึ่งอธิบดีได้แจ้งว่าจะจ่ายงวดหนึ่งก่อนไม่เกินวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายนนี้แน่นอน ตอนนี้กำลังประชุมคณะทำงานอยู่ เมื่อเสร็จจากการประชุมแล้วอธิบดีได้รับปากว่าจะทำเป็นหนังสือเวียนให้กับนายกสมาคมชาวนา สามารถแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับชาวนาทั้งประเทศที่เกี่ยวข้าว ก่อน สิบห้า ตุลาคมนี้ ก็หวังว่าจะเป็นไปตามที่รับปากไว้ เพราะเช้านี้ชาวนาหึ่มทั่วประเทศแล้ว ถ้าเบรกไม่อยู่รัฐบาลก็จะอยู่ไม่ได้ นี่เป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะ จากฐานเศรษฐกิจเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที งวดที่หนึ่งประกันรายได้ข้าว นัด ธกส.โอนเงินไม่เกิน เก้า พฤศจิกายนนี้